สวัสดีครับ สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ก็มีทรัพย์สวยๆนำเสนอเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นรีโนเวทสวยๆแล้วนะครับ หลังนี้ทำเลดีมากๆนะครับ หมู่บ้านร่มทิพย์นะครับหทัยราษฎร์ สามสิบสาม นะครับ นี่เลยฟังก์ชันบ้าน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำเนื้อที่ ยี่สิบ ตารางวานะครับ หลังนี้ไปรับชมข้างในกันได้เลยครับ นี่เลยนะครับ ก็เข้าจากถนนเมนเข้ามานิดนึงครับประมาณสัก สิบ เมตร ก็จะมาเจอหลังนี้แล้วนะครับรีโนเวทให้แล้วสวยๆนะครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำเนื้อที่ ยี่สิบ ตารางวานะครับ ด้านหน้าทำหลังคาที่จอดรถให้แล้วนะครับ เป็นทรงจั่วด้านล่างปูกระเบื้องให้สวยๆนะครับ รถเล็ก รถเก๋งเล็กนะครับ จอดได้สองคัน ถ้ารถใหญ่ก็ได้คันเดียวนะครับ ได้คันเดียว นี่เลยนะครับ ฝ้าทำฝ้าไว้ให้สวยๆแบบนี้ด้วยนะครับ นี่หมู่บ้านร่มทิพย์นะครับหทัยราษฎร์ สามสิบสาม ก็หลังนี้เข้าจากถนนหลักถนนหทัยราษฎร์นะครับ เข้าซอยหทัยราษฎร์ สามสิบสาม เข้ามาประมาณสัก หกร้อย เมตรนะครับ ก็ถึงตัวบ้านหลังนี้เซเว่นประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ ไป หลังนี้อยู่ระหว่าง ตลาดสองตลาดใหญ่ๆนะครับ ตลาดหทัยมิตรกับตลาดสุวรรณเกียวทองนะครับ ตลาดหทัยมิตรประมาณ สอง กิโลนะครับ ตลาดสุวรรณเกียวทองน่าจะประมาณกิโลนิดๆประมาณนี้นะครับ ถ้าจะไปตลาดมีนนะครับ ก็ประมาณ สี่ห้า กิโล ประมาณ ห้า กิโลนะครับ บิ๊กซีสุวินทวงศ์ตรงปากซอยหทัยราษฎร์ประมาณ สี่ กิโลนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ประตูหน้าต่างเปลี่ยนเป็นบานกระจกให้แล้วทั้งหลังนะครับ อันนี้คือประตูทางเข้าหลักเปิดได้สองฝั่งเลยนะครับ เป็นบานสไลด์นะครับ เปิดได้กว้างๆเลย นี่นะครับอ่าด้านซ้ายฝั่งนี้จะเป็นปั๊มน้ำแทงน้ำติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้คือโถงชั้นล่างนะครับ กว้างมากนะครับ ก็เป็นทาวน์เฮาส์ไซส์ใหญ่นะ ยี่สิบ ตารางวานะครับ พื้นปูใหม่ให้ทั้งชั้นบนชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างเป็นแกรนิโตแผ่นใหญ่ หกสิบคูณหกสิบ เซน แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะครับ หลังนี้ ฝั่งนี้จะเป็นชั้นวางทีวี แล้วก็ built-in ผนังให้สวยๆแบบนี้นะครับฝ้าฉาบเรียบเล่นระดับซ่อนไฟไว้ให้สวยๆแบบนี้ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดโซฟานะครับ แล้วก็มีชั้นวางของให้ด้วย อ่า มีสองห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำชั้นล่างหนึ่งห้องคือ ตรงนี้นี่นะครับ ก็ปรับปรุงให้สวยๆนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้ ห้องนี้ก็จะเล็กหน่อยอยู่ใต้บันไดนะครับ ห้องน้ำแต่ห้องชั้นบนกว้างอยู่นะครับ ห้องชั้นบนกว้างอยู่โอเค ถอยหลังมาหน่อยนึง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะครับ โต๊ะทานข้าวสี่ที่นั่ง แถมให้เรียบร้อยนะครับ ถัดไปก็จะเป็นโซนด้านหลังนะครับ ด้านหลังต่อเติม เต็มพื้นที่นะครับทำหลังคาเต็มพื้นที่ทำเป็นโซนห้องครัวไว้ให้นะครับเคาน์เตอร์ built-in ไว้ให้ให้เข้ารูปแบบนี้เป็นโครงสร้างคอนกรีตนะครับ ซิงค์สเตนเลสซิงค์ล้างจานสเตนเลสแถมให้แล้วนะครับ แล้วก็หัวเตาแก๊สแถมให้นะครับสองหัวกันไปเลย เครื่องดูดควันก็ติดตั้งให้แล้วนะครับฝ้าทำให้สวยๆแบบนี้นี่นะครับ ติดตั้งเครื่องพัดลมดูดอากาศให้ด้วยหนึ่งตัว ฝั่งนี้จะเป็นพื้นที่โล่งนะครับ แล้วก็มีทำลดระดับเป็นลานซักล้างแบบนี้ ทำจุดติดตั้งเครื่องซักผ้าให้ด้วย นี่มี ท่อน้ำทิ้งนะครับท่อน้ำดีปลั๊กไฟวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราหันหลังกลับเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันต่อนะครับหมู่บ้านร่มทิพย์นะครับหทัยราษฎร์สามสิบสามนะครับ นี่อันนี้จะเป็นมุมห้องโถงชั้นล่างออกไปหน้าบ้านนะครับก็กว้างๆแบบนี้เลยนะครับหน้าบ้านหันทิศใต้นะครับทิศดีด้วย ทิศดีด้วยทิศนี้ลูกค้า request หาเยอะนะทิศใต้ลมดีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันนะครับบันไดทางขึ้นชั้นสองอยู่ด้านนี้ พื้นเป็น ไม้แบบนี้นะครับ ขึ้นมาถึงชั้นสองนะครับชั้นสองพื้นก็ปูใหม่ทั้งชั้นเช่นเดียวกันนะครับเป็นกระเบื้องลายไม้นะครับเดินขึ้นมาตรงก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ห้อง master bedroom ของหลังนี้นะครับกว้างมากลงเตียงหกฟุตได้สองหลังนะครับมีหน้าต่างสองชุดด้วยกันด้านข้าง กับด้านหน้านะครับเป็นบานสไลด์เปลี่ยนเปลี่ยนให้แล้วนะครับเปลี่ยนเป็นบานสไลด์กระจกให้แล้วฝ้าฉับเรียบเล่นระดับไว้แบบนี้เลยนะครับนี่สวยๆเลยก็ลงเตียงหกฟุตได้สบายมากตู้เสื้อผ้าห้าฟุตหกฟุตใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้เลย อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปนะครับออกจากห้องนอนใหญ่นะครับดูโถงบันไดชั้นสองกันนิดนึงนะครับตรงนี้ก็กว้างเดินสะดวกอยู่นะครับในระดับทาวน์เฮาส์นะครับโอเคถัดมาก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำชั้นสองนะครับนี่ก็ปรับปรุงให้สวยๆเช่นเดียวกันนะครับผนังปูพื้น เปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับห้องน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับ นี่อ่ะห้องนี้จะใหญ่ใหญ่กว่าชั้นล่างนะครับห้องน้ำชั้นบน ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับห้องนี้จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับก็ ปรับปรุงให้สวยๆเช่นเดียวกันห้องนี้มีหน้าต่างสองชุดนะครับด้านหลังกับด้านข้างแล้วก็มีประตูออกไป terrace ด้านข้างด้วยหลังนี้มี terrace ด้วยนะครับนี่ห้องนี้จะเป็นฝ้าฉับเรียบนะครับ เป็นฝ้าฉับเรียบ ห้องนี้ไม่ได้เล่นระดับ ฝ้าไม่ได้เล่นระดับนะครับโอเคเดี๋ยวเราออกจากประตูไปดู terrace ด้านข้างกันหน่อยนะครับนี่ก็ เอาไว้ออกมารับลมเย็นๆได้นะครับหรือว่าจะตากผ้าก็ได้ตรงนี้ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อทาวน์เฮาส์นะครับโซนหทัยราษฎร์ต้นๆใกล้ตลาดหทัยมิตรใกล้ตลาดสุวรรณเกลียวทองนะครับลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมหลังนี้ได้เลยนะครับหมู่บ้านร่มทิพย์หทัยราษฎร์สามสิบสามนะครับทาวน์เฮาส์สองชั้นรีโนเวทสวยๆก็สำหรับบ้านสวยๆหลังนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งช่องผมไปด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย